ปิดการขายสำหรับชุดแรกที่ทดลองปลูก 3 กิโล กำละ 10 บาทพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ mae yuwaree channel แหน่เด้อพี่น้องเด้อ ค่ะ Welcome to mae yuwaree channel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่ยุลืม มื้อนี้แม่ยุสิพาพี่น้องมาเฮ็ดคลิปล้างหอมเป็นชุดสุดท้ายแล้ว แม่ยุลงทุนไป 500 บาท หอม 3 กิโล แม่ยุได้ขายได้ รวมทั้งมื้อนี้นั่น รวมทั้งหมดนั่น 1,570 บาท มา แม่ยุสิพาพี่น้องล้างหอม แค่แม่ยุทดลองปลูก ก็เลยเป็นการเริ่มต้น อีกอย่างแล้วแม่ยุปลูกพริก ข้างพริกเนี่ยมันใช้เวลาดนแม่นบ่ แม่ยุก็เลยปลูกหอม หอมนี่ที่แม่ยุเก็บขายนี่ เดือนหนึ่งกับ 10 วัน แม่ยุเก็บขาย ก็ถือว่าโอเค เพราะว่าของในสวนแม่ยุนั่นเป็นสวนผสมผสาน คือระหว่างเฮารอ เฮาต้องหาอิหยังมาปลูกข้างล่าง เพราะว่าพื้นที่มันได้ว่าง เวลาเฮาหดพริกไป เวลาเฮาหดพริกไปก็ แม่ยุก็คิดว่าเอาอิหยังมาปลูกใส่ดี แม่ยุปลูกมีสลัด มีต้นหอม แล้วก็มีผักชี มีหลายอย่างอยู่ แต่ว่าแม่ยุสิพามาเบิ่งว่าผักหอมนี่ ได้การขนาดพี่น้องเอ้ย เดือนกับ 10 วัน แม่ยุสิพาล้าง <laughs> พาจ่มซะเกิน เอา ล้ม ล้ม กล้องแม่ยุล้ม ตั้งบ่เที่ยง ตั้งกล้องบ่เที่ยง ขนาดเฮ็ดราคาไทบ้านได้นี่ บ่ได้เฮ็ดราคาตลาด โอ้ย ผิดสูตรอีกแล้ว ปกติแม่ยุสิล้างขี้ดินออกก่อน แล้วแม่ยุจั่ง นี่แม่ยุล้างขี้ดินออกก่อน แล้วจั่งเอาลงหั่น เนี่ย ล้างดินออกก่อน เดี๋ยวแม่ยุสิพาพี่น้องมาล้าง แล้วก็ค่อยไปเบิ่งแม่ยุมัด คุ้มมากค่ะ ตอนแม่ยุซื้อหัวหอมนะแพงอยู่ แต่ว่าช่วงนี้หัวหอมถูก แม่ยุ แต่ว่าที่ปลูกยังบ่หลาย แม่ยุเฮ็ดแปลงบ่ทัน คนผู้เดียวเฮ็ดหลายอย่างเนาะ อยากได้หลายอย่าง งกแหน่จักหน่อยอยู่ <laughs> แม่ยุจะมาลูบออก ไอ้นี่เขาเจ้ามืออาชีพแล้วนะ เขาเจ้าก็เฮ็ดง่ายนะเนาะ อันนี้เฮายังบ่ทันมืออาชีพ แค่ทดลองปลูกเบิ่ง เฮาเฮ็ดผสมผสาน ทดลองปลูกค่ะพี่น้องมันก็เลย ลูบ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  เดี๋ยวเฮ็ดไปเรื่อยๆเดี๋ยวแม่ยุก็ สิ้นเอา ว่าแม่นพี่น้องเห็นโอ้ย มันบ่ค่อยแจ้งปานใดเนาะพี่น้องไอ้แม่ยุเฮ็ดกลางแดดมันก็เลย <laughs> บ่คัก ขนาดเอามาห่มแล้วได้นี่ รูปไอ้นี่เฮาก็รีเอาใบบ่สวยออก เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งอีกก้มลงเบิ่งเนี่ย แม่ยุ ฉีกออก ตัวใดตัวนี่มันจะเฮ็ดให้หมูเหลืองเร็ว ก็ ลืบออก แม่ยุขายเฉพาะในบ้านแบบขายราคากันเองแบบแม่ยุเฮ็ดกำละ10 บาทบ่ทันได้ไปตลาดอยู่ หอมเบิดก่อนนะเพราะว่า <laughs> แม่ยุเฮ็ดกำใหญ่ ผู้ใดเขาก็เจ้าก็เหมาเอาเหมาเอา แม่ยุ พอใจขาย ไม่เน้นราคาตลาด คือพอใจขายซ้ำนี่ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งแม่ยุมัดกันเนาะค่ะพี่น้อง พี่น้องมามัดหอมกัน มาถึก ทดลองปลูกหอมผันมาทดลองปลูกถึกช่วงมันถึกเนาะพี่น้องเอ้ยแม่ยุแม่ซื้อหัวหอมมาแพงแต่ว่า ขายถึก เนี่ยกำละ10 บาทได้นี่ กำละ10 บาท อยู่เฮ็ดกำละ10 บาท เพราะว่าไอ้นี่ขายให้ในบ้าน บ่ได้ไปขายตลาดก็เลยเฮ็ดกำใหญ่แต่ว่าในตลาดหั่นแม่อยู่เห็นเขาเจ้าโอ้ย ในตลาดแม่อยู่เห็นเขาเฮ็ดซ้ำนี่ล่ะ10 บาท ในตลาดซ้ำนี่10 บาท แต่ว่าไอ้ของแม่ยุนี่ก็ร้านค้าเพิ่นรับไป ขาย ให้ไทบ้านนี่ล่ะ แม่ยุก็เลยเฮ็ดกำใหญ่เพราะว่าขายให้ไทบ้านเจ้าของ มันกระเทินไปตลาดแม่ยุก็เลยได้เฮ็ดจั่งซี้ ช่วงนี้ของแม่ยุนั่นมีแต่หอมที่มีผักที่มีน่ะมีแต่หอมอย่างอื่น แล้วก็มะเขือก็เพิ่งเก็บได้บ่หลาย ก็เลยยังบ่ทันได้เอาไปตลาด เลยเลาะขายนำบ้านซะเกิน กำละ 10 บาท <laughs> ผู้ใดอยากได้เอาซื้อนำแม่ยุเด้อ หลายๆ แค่ 10 บาทน่ะ ปิดการขายสำหรับชุดแรกที่ทดลองปลูก 3 กิโล กำละ 10 บาทพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้ mae yuwaree channel แหน่เด้อพี่น้องเด้อ